เฮยู nuklengton มื้อนี้จะพามาจวดแซ่บๆอยู่ที่ห้าน เค ที สเต็กโลโซเจใหญ่น่ะเพิ่นอยากกินกุ้งดองกับแซลมอนดองบ่ได้มาห้านนี้โดนลักก็เลยพาเพิ่นมาจัดซะบอนเพิ่นแถมสาลายมาให้พร้อมนี่ล่ะแต่อาหารมาครบเจ๊ใหญ่ก็จวดกุ้งดองกันเลยตัวใหญ่ๆเด้งๆราดแจ่วส้มและก็โมมเข้าปากความฟินนี่บ่ให้เว้าสมใจยากว่าซานแล้วก็ยังบ่แล้วกับเมนูดองฟาดกุ้งแล้วก็มาฟาดปลาแซลมอนต่อแต่ตอนเจ๊ใหญ่ราดแจ่วส้มนะขน้อยกับน้ำลายแตกน้ำแล้วอีพ่ออีแม่เอ้ยแล้วก็ยังบ่ยอมเซาอีกไดฟาดแซลมอนดองแล้วก็มาฟาดทะเลทั้งต่อคนกินหันนะแซ่บแซ่บแต่ว่าคนเป็นมือกล้องหันตีกลืนน้ำลายตามจนท้องเบ่งให้ขนาดนี้เพิ่นก็ยังบ่ยอมเปลี่ยนกันถือกล้องอีกแต่สไลด์สเต็กได้ก็เคี่ยวคุยซอสแบบซ้ำๆบอกเลยว่าวินาทีนี้มือกล้องน้ำลายไหลแบบบ่ฮู้โตจ้า
เจ บอ มัก พอ กุ้ง ความ และ เห็น และ อัน เว้า อีก บอก อด
ใจบ่ไหวแล้วบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างกินเองทายเองโลดสเต็กฮ้านเพิ่นก็ถือว่าแซ่บดีเลยเด้อจะมีบางส่วนที่หยาบไปนิดนึงแต่รวมๆแล้วก็ถือว่าไส้ได้แต่ได้กินคำแรกแหกมันระบบย่อยอาหารก็เริ่มทำงานในบาทนี้นะคำสองคำสามมันก็ตามมาติดๆสันตัวพี่น้องป้องปายเฉพาะทะเลทางนี้แอดเคยมากินตั้งแต่ตอนเพิ่นเปิดห้านใหม่ๆมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังแซ่บคือเก่านี่เป็นความมักส่วนตัวของแอดเองเด้อแต่ของเพชรลายก็เริ่มแสบท้องสันตัวบาทนี่นะก็เลยต้องได้จัดข้าวผัดทะเลรวมมาแก้เผ็ดจากบาทซะนะ
สำหรับ อาจ พอ คำ โดย อัน ยิน และ
และน้ำดองห้านเพิ่นนี่รู้สึกว่ามันหวานมันแซ่บดีได้ก็เลยสดทั้งกุ้งทั้งน้ำดองเข้าไปแบบช้ำๆเลยจ้า
แอด เป็น
อีอย่างที่สาใจสุดๆยอมพ่อยอมแม่เอ้ยกินเป็นตาแซบขนาดนี้มีผู้ใดกลืนน้ำลายตามอยู่บ่คอมเมนต์มาบอกในเด้อ
กิน ขันไว้
หิวกับพากันไปจันรถไดฮานเคที่สเต็กโลโซ